สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าช่องน้องจาจาพารวยค่ะน้องจาจาพารวย จะพาไปติดตามกับช่องไทยรัฐเพิ่นจะมาชมบารมีปูดำค่ะ ชมบารมีปูดำที่เพิ่น เป็นเศียรพญานาคขึ้นมาเป็นรูป จอมปลวกค่ะ แต่ว่าเป็นเศียรพญานาคหลวงปู่ดำเด้อค่ะเด้อมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นบอกว่าเป็นปู่ดำค่ะ นี่ค่ะทีมงานของเฮากำลังเดินทางไปตรงที่เศียรพญานาค จอมปลวกที่เป็นเศียรพญานาคอยู่เทิง คู่สาของบ้านพี่สำเด้อค่ะเด้อพันพี่สำรอง พี่สำรองผ่านสำแดงช่องไทยรัฐกำลังเดินทางไปน้องจะถ่ายชมทงหน้าไปพังๆค่ะ ก็สิฮอดก็สิได้ ชมทงหน้าเขียวๆชะอุ่มของพี่สำรองเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ไปติดตามไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วค่ะไปแล้ว
ช่องนี้ก็ ข้างหลังอย่างนี้
ทีมงานของเฮาค่ะโอ้หญ้ากะเขียวเขากะงามค่ะ ของพี่สำรองแล้วก็ของน้องสาวเพิ่นว่าซั่นของเอื้อยเพิ่นหรือน้องเพิ่นนี่แหละค่ะงามทั้งนี้เพิ่นเขาวานเด้อค่ะเด้อ หน้าเขาวานทั้งพี่ งามบ่คะ นี่ค่ะ ทีมงานของเฮา ทีมงานของเฮาไปถึงเรียบร้อยค่ะน้องจ๋ากำลังเดินทางตามไปติดๆค่ะพี่น้อง ตอนนี้ช่องไทยรัฐมาหอดเรียบร้อยค่ะท่านพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ช่องไทยรัฐมาถึงเรียบร้อยแล้วบรรลุอัปเดตติดภารกิจบรรลุอัปเดตเพิ่นติดภารกิจส่งคนป่วยค่ะเพิ่นมาบ่ไรเพิ่นส่งตัวแทนช่องไทยรัฐมาแทนเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นว่าอยู่หม่องจอมนี่เด้อเพิ่นเห็น35ผู้เพิ่นมาน่ะ ผู้เพิ่นมาเฮ็ดอันมา
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์เพิ่น
ยูทูบเบอร์บุญพลาพาโชคเห็นก่อน
คุณพลา คุณพลาพารวย
บุญพลาพาโชคบุญกุศลพารวย
เพิ่นเช็คยามใดก็มีแต่ 35มันสิตรงกับเลขที่เพิ่น
เอาเพิ่นให้ เฮาเสียว
ที่แรก
สนั่นเฮาบ่ต้องจุดตัวเลข
จ้ะว่าต้องคิดกันเลยกันบ่
ลบออกตัวหนึงเลยเนาะ คือจังไหน
ไอ้เดี๋ยวเขาใช้เรื่องต้องจุด
มันจะมีสองอันอันของเฮือนครับ
เออเอาของเสื้อเฮือนไปเลย
ว่ามาเสียคืออะไรที่ไอ้เฮา
เอาของเจ้าของบ้าน
นี่ของเจ้าของบ้านค่ะนี่
มุมข้างเนี่ยคือ
อันนั้นของบุญพลาพาโชคหรืออันท่องทึ่ง
เออ เออ
มุมข้างๆนั่นแหละคือ
ตัวเฮาจุดมันแต่แค่นี้บ่
มุมนั่นแหละคือครับ
ช่องไทยรัฐทีวีค่ะเพิ่นมาเฮ็ดข่าวเนาะค่ะเนาะ
คืออันนี้ของเฮาบ่ต้องจุดบ่ค่ะ
ปาก
แล้วมันเป็นหลังเลย
เก็บไว้รอบหน้า
อันนี้ข้างใต้นี่
รอบหนานะ
เขาต้องเอาตัวเดียวเลย
หอนเพิ่นข้างใต้หอนเพิ่นคิดตีนเพิ่น
จ้ะ
ค่ะช่องไทยรัฐรจนาลันลาค่ะรจนาลันลาเพิ่นกำลังนำทีมช่องไทยรัฐมาทำข่าว
ข้างใต้ตีน
มาชมบารมีปู เศียรพญานาคค่ะ
หกอันใช่ไหม
เพราะว่าก็สิได้มาจุดธูปเด้อ เพิ่นโทรไปหาหมู่เพิ่น เพิ่นไล่หาหมู่เพิ่นบ้านนี้หมู่เพิ่นสั่นเฮ็ดงานอยู่เกี่ยวกับปันนี่อยู่คำชะโนด ยายสัน เลยว่า
สลักไฟเขาลูก
อันเพิ่นมาซูนเฮาเหรอเด้ว่าซั่น ยายสันว่าเพิ่นมาซูนเฮาเหรอเด้อว่าซั่น เอา ดอกไม้เอาน้ำ
ผู้สั่นนี่บ่
เออเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับอันนี้เด้
อืม เออเออ เออ
เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับอัน ศาลเกี่ยวกับใบ
โอ้คนมาจุดเทียนตัวนี้เพิ่นให้แต่อัน
พญานาคยายสัน
พวกบ่มีได้นั่ง
เพิ่นบ่ได้จุดเทียนบ่เนี่ย
ได้นั่ง
จุดอันนี้เฮาเกียจุดตัวบาง
จุดเทียบธูป
ได้นั่ง
หันเอมาบางหันเอ
จุดธูป
บ่มีนี่ล่ะ
ได้จุด
เออจุดยายนางเพิ่นจุด
เห็นบ่
จุดคนละหม่อง
บ่มีล่ะที่ยายทำเฮ็ดน่ะ
เดี๋ยวสิทายเบิ่งถ้ามี
เอาก็แม่นตัวจะยังเอามึงแม่บ่เห็นนี่ล่ะ
เบิ่งดูหาเบิ่งดู
นี่ทางนี้
เจ้าต้องเจ้าต้องเบิ่งให้เป็นศีลเด้พ่อใหญ่
ทายทางนี้ ค่ะเจ้าของหน้าและของทีเด้อค่ะเด้ออายเพิ่น
ไม่เบิ่งพ่อลวกๆได้อ้าย
หาเบิ่ง เออ
ลดลง
นั่งหน่อย
เพราะว่าแต่ละคนมาแต่ว่าก็บ่เพี้ยนกันปานใดดอกเห็น
นะเข้าใจลูก เออ
ค่ะ
คล้ายๆกันอยู่
ค่ะ
เอาเรือแต่ลูกมัน
เห็นตัวเลขก็เลยหาเพิ่นให้โชคโชคไผโชคมันเด้อ
ลูกเจ้าภาพเพิ่น
ค่ะสาธุรับพรค่ะ
นั่นเอา หาเอาหาเอาหา ผู้ใดมีโชค
หามาห่มเบิ่งมาห่มเบิ่งมา เบิ่งนำกัน
เบิ่งนำกันว่าแต่นี่ไปอาทิตย์หนึ่ง
ถ่ายแบบบ่ได้เด้
สิเป็นจังไดสิล่มหรือสิ
พอต้องถ่ายของ
ขึ้นไปหลายกว่าเก่าค่อยเบิ่ง ค่อยเบิ่งอีกจักอาทิตย์หนึ่ง
นี่เจ้าบ้านเพิ่นเด้อค่ะเด้อเจ้าของสถานที่
พากันเบิ่งพากันเบิ่งหาผู้ใดมีโชคเพราะว่าเพิ่นเคยมานี่ล่ะเที่ยสอง
ที่หน้าเพิ่นนะคะ
เที่ยแรกกันคันแท้ขาด <laughs> คันแท้แตก้ระแหงออกเลยอยู่พุ่นเนาะ
โอ ปีใดอายปีที่แล้วบ่
เออปี นั่นล่ะ
เจ้าสิหาเห็นตัวเลขบ่ทันเห็นดอกจ้าตอนนี้บ่ละแมลงบ่ทันไปเข้าฝัน
อยู่รออันนั้น
มันสิหาหลุม
แม่นบ่เป็นรูปพญานาค
หาหลุมอยู่นี่หลุมที่
นั่นเอา
ติ
ยายสามมันตายอยู่นี่หลุมเลยไหม
ลูกยายทำทายนั่นช่วงนี้ก็เป็นรูปเขียนต้นค่ะ
มันคือบ่เห็นแต่หลุม
แต่ยายสำเจ้าของหน้าเพิ่นก็บ่เคยมารอหน้าจักเที่ยจังใด
ทำทายสีเก๋เขากับทายสีเก๋
คิดอยากมารอมื้อน่ะ มารอก็เลยเห็นเลย
ก็เป็นผู้เห็นผู้แรกเนาะเจ้าของ
ครับผม
บัดนี้เพิ่นบ่ขึ้นมาเพิ่นเมื่อเพิ่นเลยแฟ่เพิ่นขึ้นมาค่ะ
เพิ่นเห็นคนแรก เพิ่นเมียเพิ่นแนวคนเป็นเบาหวานเลยก็บ่ใครอันนั้น
อืม ครับครับว่าเป็นหยัง
แต่ร้อยอุ้ยเมื่อวานนี้กันมาบ่ได้บอกเด้อสิได้พาทำทางครับท่านเคครับ
ธรรมดาแล้วก็คิดว่าโอ้ยถือว่าเป็นปวกธรรมดาจังซั่นจังซี่ดอกบาดนี้ก็เลยมาเบิ่งมันบ่คือกันกับโพนปวกกันแหม
บ่แล้ว
เออนั่นโพนปวก
เอาข่อยคนหัวลูก
อันนั้นโพนเก่าเพิ่นน่ะโพนปวก
บ่คือมันบ่ ยาทายแบบสีเสีย คือของยาจำ
นี่ค่ะเจ้าของหน้าเพิ่นให้ คำแนะนำประมาณนี้เนาะเพิ่นบอกเราสู่ฟังว่าเหตุเกิดเหตุการณ์หยังแน่ก่อนหน้านั้นแล้วก็มาถึงมื้อนี้เพิ่นเว้าให้ฟังคร่าวๆเนาะค่ะเนาะ
เออ เว้าให้ฟังได้ส่ำนี้เพราะว่าบ่
อ๋อ
ค่ะ
มุมนี้มันจะเป็น
รู้จักหยัง
จ้ามุมนี่จ้าบ่
พญานาค
เออมุมข้าง
รู้ว่าจะว่าเบิ่ง
เออ
นี่ครับมุม
ใส่เบิ่งมุมนี่
เนาะ
ข้างยังเป็นตาเบิ่ง
ค่ะ
คันมุมตรงๆก็เห็นแค่กลมๆ
ค่ะ
คันมุมตรงแต่ว่าคันมุมข้าง ว่ามันคืออยู่ในรูปน้ำกระเจ้า อยู่น้ำตะโนดน้ำนั่นน้ำนี่ว่ามันคือกันเลย
แม่นค่ะแม่นแต่ว่าบ่แม่นต่อไม้แน่นอนเนาะอ้ายเนาะบ่แม่นต่อไม้ตอนแรกคิดว่าเป็น
บ่ ว่าบ่เสียมีผู้สุดลองมึงเด้อหั่น
ตอนแรกเป็นคือยังว่าเป็นต่อไม้ขึ้นมาบ่แม่น
ล่มเลยล่ะ
พ่นปวกก็
เพราะว่าบ่มีผู้มาแต่งมาแปลงเลย คือเป็นธรรมชาติของเพิ่น
ธรรมชาติจัดสรร
พญาปวกเตี้ยกันบ่นั่น
ธรรมชาติจัดสรรให้เนาะ
เที่ยเฮาก็สิรอบหน้าเนาะ
เอา ไปตามนั่นเด้อเพราะว่าเฮาบ่ได้ตัดแจงเพิ่นมา
นี่ค่ะช่องไทยรัฐเพิ่นมาทีมงานเพิ่นนะคะ
มันมาเอง แต่ว่าซั่นก็แม่นพญาปวกเพิ่นเฮ็ดไปเก่งเติบอยู่ที่เพิ่นเฮ็ดได้ปานนั้น
อันตอนที่เฮาวงกลมให้น่ะ ให้เบิ่งตอนช่วงวงกลมให้ไว้ในภาพเฮาส่งให้ แอดมินน่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวต้องไปเบิ่ง
มันเป็นอันนั้น
จ้ะ
เป็นพญานาค
ค่ะต้องเฮาวงกลมให้วงกลมให้เบิ่งแล้วมันอ้าปากที่จังจะอ้าปากจ้ะ
อ๋อ
อ้าปากใส่กล้อง
นั่นแล้ว
เพิ่นแสดงให้ลูกหลานว่าเพิ่
พระเจ้ามาก็เจ้าก็เห็นบ่
นมาอีหลีเด้อบ่แม่นรูปลักษณ์คนนะคะ
มา
ผู้มาบ่คือกัน
ค่ะมาแล้วค่ะประชาชนกำลังหลั่งไหลเข้ามาค่ะ
เลขเป็นสองอันนั่นล่ะแต่พระเจ้าเห็นบ่คือ
ตอนนี้รถขายอันของขายไอติมเต็มข้างหน้าอยู่บ้านพี่สำเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
9 959
มาชมบารมีเพิ่น
แต่ว่าเป็น
ของแอดมินนั่นของอันบุญพระลานได้89
มาแล้วค่ะทีมงาน ผู้ออกก็มีผู้เข้าก็มีค่ะ
ส้มบารมีเพิ่น
ช่องไทยรัฐนะคะทีมงานของช่องไทยรัฐเพิ่นมาทำข่าวค่ะ น้องจาจาก็เลยติด บารมีน้ำเพิ่นขอเพิงบารมี
โอ้เห็นแล้ว
นี่เห็นบ่นี่
ช่องเพิ่นใหญ่เพิ่นเด้อค่ะเด้อ
มากๆสิเห็นบ่ นี่ช่วงที่เห็นตอนนั้นเห็นบ่นี่เห็นช่วงนี้นี่ ช่วงที่เพิ่นอ้าปากเจ้าเพิ่นอ้าปากช่วงนี้สิเป็นปากนี่
อืม
ตัวนี้คือสิเป็นตานี่ตอนนี้เฮาวงกลมให้เบิ่งน่ะ
ครับ
คืออีหลีที่จ้านี่ขึ้นมานี่ โอ้ซ้ำ <laughs> เตะมือสั่นนี่ ตอนนั้นที่วัดอาจารย์คอนขึ้นตารางเพิ่นฮักโทรเรียก88น่ะ
แม่นบ่จ้า
คอยก็ไปได้88อีก
โอ
อัน้ที่วัดอันทุ่งดอนหน่อย
โอ้ประมาณจักเดือนมาแล้วค่ะ
โอ้ยปีไก่นี่ค่ะเบาไหมคือไหม
โอ้โอ้ยบอกก็บอกมันสิออกอีกดินี่เนาะเพราะว่ามันสิออกซ้ำอีกดินี่คันเจ้าเว้าถึงจังซี่มันสิมาตัว88
อันนี้คือเลขไอ้เจ้าของคู่สาเพิ่นเนาะ
แม่แต่เจ้าของหน้าเพิ่น
สองอะไรอ่ะ
8อันนี้นี่
แฟนครับเป็นคนบุญ
อันนั้นของบุญพลาผ้าโชอันข้างบน
89บุญพระพระโชค
593นั่นของเจ้าหน้าเพิ่น
มา จังใดนี่เพิ่นอยากกินลาบปลาดุกก็จัง
241 โอ้ 234ไม่241ฮึบ้านเลขที่เพิ่น
234
234
ครับลาบปลาดุกตอนนี้ก็เลย ย่างขึ้นมาเบิ่งก็เลยเดี๋ยวเห็นอันนี้
สรุปก็คือบ้านดุงอัปเดตมาบ่ได้ติดภารกิจ
โอ้ยสิอยู่แบบเก่าอยู่นะครับบ่
กาเพิ่นส่งทีมงานเพิ่นมาจ้า
โอเคได้รับทราบเนาะก็สันว่าสิทาเพิ่นนะเพิ่นบ่ได้มาแล้วเพิ่นติดภารกิจด่วนเพิ่นเลยส่งทีมงาน
ส่งทีมงานอันไทยรัฐมา
มาแทนจ้ะ
จอมปลวกครับไม่บ่มี
เพราะว่า
ไทยรัฐไม่ใช่นี่ละนิวนะเป็นของไทยรัฐ
เพิ่ นไปซอยเหลือชีวิตคนค่ะเพิ่นไปซอย
จ้า
เคสฉุกเฉิน
คือเว้าฟังเพิ่นว่าฝันนั่นว่าเพิ่นศูนย์น่ะไม่ยิ่งว่าซั่น ศูนย์น่ะไม่ยิ่ง
คือจะงาเห็นเนี่ย
ศูนย์แฮง
เลข 2นี่งามงาม
แต่ว่า
นี่ดิ
ไปซื้อเลขไว้แล้ว
วัน
ค่ะ
0440
วางไหนคะน้องจาจาพารวยค่ะพี่น้อง
จ้าจ้าเห็นบ่สองค่ะ
ใส่ใส่
สวยๆค่ะ
ใส่ค่ะน้องจา
เบิ่งนี่ไปเป็นสามบ่ไก่เป็นเลขสอง
โอ้
นี่ ที่เป็นสามบ่ไก่เป็นเลขสองจ้า
โอ้
ไม่ไก่ไปเป็นเลขสามด้วยแม่นบ่ค่ะนี่
สามแมนค่ะแมนแมนแมน235น้องจาเห็น235
จ้ะ แต่เลขหนึ่งอยู่นี่นี่
นี่อีหลีเด้วยค่ะสองอยู่ข้างหน้า235ค่ะเลขสามตัวตรง
แค่ไปเลย
นี่อยู่หมอง
โอ้สวยหลีเลยว่ะ
แมน
เดี๋ยวนะ
235เป็นแนวทางเลยค่ะเด้อให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะ อันน้องจะจาบนกระปูไว้ว่าคันถึกรักแสนจะเอานั่งล่ำมาล่ำให้เด้อเอาหมองนี้ละเดินงามๆนี่ละ
ว่าตัวเลขน่ะ ที่ห้องเห็นเนี่ยรจนา
รัตนาชี้เบาะแสให้
นี่ค่ะ
ช่องไทยรัฐด้วยค่ะ
เออ
ธรรมดาพ้น
เห็นเป็นตัวไหน
เป็นเลขสองบุ้งไก่เป็นเลขสองมาไก่เป็นเลขสามค่ะนี่
อืม
ตรงนี้นะคะ
เพิ่นก็เลยโทรไปหาหมู่เพิ่นหมู่เพิ่น ทำงานอยู่สนดเกี่ยวกับ
2 3หยัง
ห้าค่ะ
มันไป
น้องจะจ่ายเห็นเลขห้าค่ะ
มันเป็นบ้านเลขที่เพิ่นพร้อม234บ้านเลขที่เพิ่นค่ะคล้ายๆกันจ้ะ
ปู่ย่าตา
อืมสวยสวย
เอาไป จุดเทียน เพิ่นได้บอกกล่าว
ช่องไทยรัฐค่ะเพิ่นมาเก็บข่าว
แม่นบ่
ปู
กับรจนาลันลาค่ะ
ค่ะ
รจนาลันลามากับช่องไทยรัฐเด้อค่ะเด้อ
มักเสียงโศกค่ะ แต่ก็
ถือกอยู่ค่ะถือกอยู่ค่ะถือกได้ค่ากับเขาวอยู่
ได้พ่อค่ากับเขา
ได้พ่อค้ากับเขาวอยู่ค่ะ แต่ว่าก่อนใหญ่นี่กับนี่ละงวดวันที่1 ตุลานี่ละ
จ้า
วาสนาเขายังบ่ถึง
แม่นค่ะแม่น
เอามานี่
เจ้าพ่อล้ำให้เพิ่นจ้าให้
จ้า
นอกจากจ่าพารวยแล้วสิว่าจ้างมาละมาจะ
สิไปจ้างนั่งล่ำสิจ้างน้ำล่ำมาให้ล่ำให้เพิ่นอยู่หม่องนี้เลยคันได้หลักแสน
เอาจะคนค่ะนั่งล่
เดี๋ยวสิกันกองอีกเทื่อนึงพอเงินพร้อมปุ๊บก็สิให้รจนานี่ล่ะเป็นแม่ทีม
ก่อน
จัดนั่งล่ำ
เห็นเลย
ข้าวแกงหม้อแกงมาถวายเพิ่นแล้วก็มีนางล่ำเปิดดนตรีพญานาคให้เพิ่น
เอา
ำโอ้ยสวยอีหลีเลยว่ะ
แม่น เอาขอถามคุณรจนาจักหน่อยรู้สึกจังไดคะรู้สึกมีความจังไดมาได้ชมบารมีปู่มื้อนี้
โอ้กับคนหัวลูกใจเห็นแท้แรก
ขนลุกสู้เลยบ่ค่ะ
ลูกสู้เลย
คิดว่าจังไดคิดว่าปู่เพิ่นมาแสดงอภินิหารให้ลูกหลานได้ชมบารมีหรือว่าเพิ่นมาโปรดภัย
จ้าเพิ่นอยากให้ มาปวดภัยบารมีลูกหลานว่า เพิ่นมาจังไดผมก็เห็นว่าอยากกินลาบปลาดุก
โอ้
มาอยู่หน้านี่นะว่าจักปีแล้วบ่ลงมาเหยียบก้าวเหยียบจักเทียเจ้าของหน้า
เจ้าหน้าเพิ่นว่าติ
ผู้ลูกสาวเจ้าของหน้าตรงนี้
แม่น
บ่ลงมาจักเทียแต่หมู่บ้านนี่ผัดบ้าน
ค่ะ นึกจังไดคะเพิ่นคือ
นึกอยากกินปลาดุก
โอ้
ปนปลาดุกหรือลาบปลาดุก
โอ้
ก็เลยลงมาเอาปลาแกนี่เลยขึ้นมาพี่
มีแนวดลใจเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินปลาดุกเอาเบ็ดมา เสียบไว้
น้ำหยังว่าซั่น
บ่เสียบว่ายังเพิ่นขึ้นมาเบิ่ง
โอ
ผมก็
้
วันนี้ก็เลยอันฝันบ้าน
50 50 อยู่ดอกแต่ว่า บ่แม่นนั่นเป็นน้ำ
ศูนย์ในผัว
โอ
ก่อไม่บ่จัง
้
วันเห็นไม่ยิ่ง
ซี่ครับแถวเบิ่ง
ได้ฝันว่า
โอ้
ผู้เมียเราฝันว่าเห็นไม่ยิ่ง
ครับฝันครับฝันว่า
ค่ะ
ศูนย์ในผัว
โอ
ผู้เมียเพิ่นน่ะเห็น
้ โอ้
แม่ยิงแต่ที่เป็นเขามาหยังกันศูนย์เขา
ก็เลย สิมาเขาเจ้ามาให้ล่ะว่าสิดนใจมาหานี่
โมโหเนาะ
มาชมบารมีเนาะว่าย่างมาจักหน่อยแหน่นี่นะ
ล่ะ แม่น
เห็น
ปูมา
บ้านเห็นก่อน
ถ่ายอยู่เพิ่งที่เทิงโพ้นพี่เด้อบ่สิว่าได้เนาะ
บ้านนี้ก็เลย
หมู่บ้านนี่จ้าเห็นหมู่บ้านนี่
เจ้าบ่เชื่อเจ้าไปเบิ่งดูว่าซั่นก็เลยย่างมาเบิ่ง ก็แม่นอีหลีบ่มีผู้ใดมาแตะต้องบ่
เอา action เลยค่ะ
นะ
แอก
บ่ได้เฮ็ด
เดี๋ยวเลขถือสิให้เป็น
ค่ะแอก
แต่
นางรำแถวหน้าเลย
นี่เป็นธรรมชาติ
จ้า
แต่งชุดงามๆเดี๋ยวสิให้ไปใส่ชุดอยู่อำเภอบันดุงนั่นน่ะร้าน
บวช ก็เว้า
ใส่ชุดงามๆไปเลือกเอาโลด
ร้านแหม่มจ้า
จ้าสาธุเด้อ
เพิ่นก็เลยโทรไปหาหมู่
จ้า
อ้าวท้ายนี้น้องจาพารวยขอลงจากคลิป
เพิ่น บ่ มาไปซูนเพิ่น
ฝากกดติดตามวันที่1 ตุลา2566เด้อรวยเป็นน้ำกันพี่น้องกันได้รักแสนน้องจ่าสิเอานางรำ
อันนี้ต้นยังนะ ประดูต้นประดู
ได้
ไม่ปูละกัน อุ้ยทูบล่มพี่น้องทูบล่มมันสิออกได้นี่น่ะ
นี่
คือว่า
89เพิ่นล่มแล้วให้เหลือแต่89เพิ่นว่าเพิ่นเน้นให้เลย
มีคำนี้
นี่
ความสูงประมาณเท่าไหร่นี่ฟุตหนึ่งเลยวะ30 เซนเลยวะ
เพิ่นเน้นให้เลยค่ะพี่น้องว่าสิลงจากคลิปเพิ่นเน้นเลยว่า
ประมาณ
เอาชื่อเขียนชื่อแล้ว
ทูบล่มในเลขมันสิออกนี่เพิ่นให้แต่89เด้อเพิ่นว่า
30 เซน
อันนี้จะเพื่อขอไป
สูงประมาณสัก1 ฟุต
ใช่ใช่
30 ครับจะได้เป็น
ประมาณ 30 เซนบ่
ช่องไทยรัฐ
เลข30ครับ
เนี่ย
ขอฝากไว้ตาม
30เซน 30 เซน
คลิปหน้า
เอ้ยบ่ได้มาลบหลู่หรอกเด้อ
อ้ายคิดว่าจังไดวัดเพิ่นสิมาโปรดภายลูกหลานมีโชคมีลาภแม่นบ่ ดอกไม้แดง
คิดบ้างซั่นละ
ให้ลูกหลานได้เอาเงินไปสร้างบุญสร้างบารมีเนาะวัดบ้านเฮายังขาดแคลนหลายอย่างอยู่เด้
เอ อ นั่นล่ะสาธุผู้ใดมากก็ให้ได้โชคทุกคนโลด
เนาะได้เราไปเฮ็ดหัวให้วัดให้มันแล้วเนาะ
เออ อย่าแพงกันอย่าแพงกันบอกกันเลยผู้ใดได้ตัวใด
ค่ะ แบ่งบุญกัน
อืม
เอาท้ายนี้น้องจาก็ลงจากคลิป
หาโชคหาโชค
เจอกันคลิปหน้าได้เนาะสวัสดีค่ะ
โอเคโอเค
อันนี้ค่ะทีมงาน
เออ
นี่มือไม้ให้จังมาจุดเนาะ
ไทยรัฐ
เอา